เอาล่ะ วันนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศกันหน่อยนะ จาก PUBG Mobile มาเป็น พับจี ของแท้ใน Steam กันหน่อยนะ มา ไม่ได้เล่นตั้งนาน ไม่รู้ว่าฝีมือจะตกไปขนาดไหน เฮ้ย คอหัวเน้นๆนะครับ จังหวะนี้ เห็นแล้ว ไม่โดน เรียบร้อยครับ น็อกไปดีครับ อีกหนึ่ง ซ้ำซ้ำ โอเค ตายตายเมื่อกี้เสียงข้างหลัง เดี๋ยววะ อ้าว น็อกอีกหนึ่ง เอา อ่ะ ตาย โอเค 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 หึ ใครอยู่กลางชายหาด เรียบร้อย อุ้ย เฉียวหัว โดน โอเค ตาย อ่ะ ครับ เออ มึงครับ กูนั่งตอนเอง ไหน เห็นตรงไหนยิง ไหนวะ เอ้า โดนเหรอ เหี้ย โคตรฟุกเลย เฮ้ย เบอร์สี่มารับ เบอร์สี่มารับ อ้าว ไอ้เหี้ย โดนเรือชน ไอ้เหี้ย โดนเรือ อุ้ย ไม่โดนหรอก มันยิงไม่แม่น มันยิงไม่แม่น รอด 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 เออ ไป ขึ้น ขึ้น กูขึ้น ไป โอ้ย รอด เอ้ย ขอใช้ยาหน่อย ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ ขอใช้ยาก่อน
ไปตาบังได้ตาบังได้เจ้า
อย่านานก็เลยวะ ดีนะมันยิงไม่แม่น ไอ้แม่ย้อย โอ้ย ยิงจังเลยไอ้เหี้ย ยาใช้ไม่ได้ ไม่มีพานแผลกู โอ้ย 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 อย่าโดนกูนะ ขอร้องล่ะ โอเค ไปเข้าวงก่อน โอ้เสียงปืนเยอะแยะไปหมดเลย แอบในถังขยะ โอ้โหหมอบไม่ได้ไอ้เหี้ยเอาออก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 ไม่ได้ เฮ้ย ติด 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 เฮ้ย อ่ะอ่ะ
山上有人，山上有人。
ไอ้เหี้ยแม่ง โอ้ย โอ้ยกู ไม่น่าเข้ามาเลยไอ้เหี้ยดูวง
进来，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 进来。
ขานไปไม่ได้ ไปไม่ได้ โอ้ยไม่น่าเข้ามาเลย แล้วลงที่ลอตฮอลนะครับจังหวะนี้ก็มีศัตรูมาด้วยแต่รู้สึกจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่จะไปเยอะที่ตึกกับสคูล โอเค ฝั่งเราเหมือนจะไม่มีใครนะแต่เอา safe safe หาเอาบ้าน safe safe ข้างบนดีกว่า ไปหาในโกดังดีกว่า
ฝั่งตรงฝั่งนี้ไม่มีใครลง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมีมีมีอ่ะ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 เฮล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 
来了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 ，扛住扛住扛住！我操！
ฮ่า เฮ้ยปืน เฮ้ยมันวิ่งสวนกูไปมันไม่เห็นกูมันไม่เห็นกูไปละกูไปละ เหี้ยเอ้ยกูนึกว่ามึงจะไม่เห็นไอ้แม่เย็ด ไอ้เหี้ย เออ เบอร์สามมากไหนอ่ะอ่ะได้ตามเบอร์สามจัดไป อ่ะมึงไม่โดนละเบอร์สาม มึงมาร์กนี้ไม่ใช่เหรอ ไอ้เบอร์สามมึงเลยไป มึงไปตรงไหนเนี่ย อ่ะขอลงกันหมดแล้วไปดิไปกับคนอื่นแล้วกัน ไอ้เหี้ยเขาลงที่อื่นกันหมดแล้ว โอ้โหจะทันกินไหมเนี่ยวันนี้ พระอาทิตย์กำลังจะตกด้วย โอ้ย เอาบ้านนี้ก็ได้โอ้บ้านนี้สี่คน สามคนโอ้โหมีทุกที่ มีทุกที่นี่กูมาลงอะไรตรงนี้เนี่ยลงกลางป่าแม่งเลย ไหน โอเคมีอีกตัวไปไหนวะ มีอีกนะ วิ่งทางนี้แหละ กูเดาไม่ผิด เกือบไปแล้วไง ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ทันอีก ไอ้ดอกมาตกเหี้ยตรงนั้นน่ะไอ้เหี้ยเดี๋ยวคนเดียวอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย เรียบร้อยวู้ฮู้ วู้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  เอ้า น้ำมัน อะโธ่
四号，我等一下去接你。
ฮะ
我这有车，
เจอตัวเหรอ
现在来吧，我先来。
พูดเชี่ยอะไรนะ มารับเหรอ
来来来来，过来，我们等一下坐飞机来。四号，四号，
ซื้อห่าวซื้อห่าวแปลว่าอะไรวะ
来来来，坐飞机。
โอเคซื้อห่าวซื้อห่าวแปลว่า ไปกับกู <laughs> มันไม่มีน้ำมัน หรือว่ามึงมี มีเหรอ มีน้ำมันเปล่า มันไม่มีน้ำมันอ่ะ มีเหรอ
上上上机上机。
โอเค เฮ้ย มันมีน้ำมันว่ะ เยี่ยมเลย โอเคครับ ตอนนี้ <laughs> เอ่อ กัปตันของเราซึ่งเป็นคนจีนนะ แล้วก็คุยกันไม่รู้เรื่อง ตอนนี้กำลังจะพาเราเข้าวง หรือพูดง่ายๆคือเข้าสู่พื้นที่ปลอดภัย ซึ่งตอนนี้เราอยู่นอกวงแล้ว กัปตัน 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 กัปตันขับเครื่องบินเป็นปะเนี่ยกัปตัน เฮ้ย เฮ้ย กัปตัน เอาดีๆดิกัปตัน โอ้โห <coughs> ไว้ใจไม่เคยจะได้เลย วงไปอีกทางนึง ไปอีกทางนึงแล้วกัปตัน เลี้ยว เออ ค่อยๆเลี้ยว เออ ค่อยๆเลี้ยวไปนะ เออ ใจเย็นๆ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ เราก็แค่อยู่นอกวง <laughs> โอเค เออ มันต้องการพื้นที่ในการเหินขึ้น อ่า โอเค กัปตัน เราจะมุ่งหน้าไปทางไหนต่อครับผม โอ้โห วงไกลนะเนี่ย
你后卫可以瞄下面，可以打枪。
เหี้ยวงอย่างไกลเลยดูดิ โอ้โห เฮ้ย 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 นี่แน่ นี่แน่ โดนไหมเนี่ย เฮ้ย กัปตันมายิงเรา โอ้ย ด้ามปืนบัง ด้ามปืนบัง <laughs> เออ ไอ้จอด
有雷吗？
จอด จอด มันจอด มันจอด เดี๋ยววะ อุ๊ย ไม่โดน ไม่โดน ดีลูก ดีลูกแป๊บ กัปตัน น้ำมันเรากำลังจะหมด
快没油了，快没油了。
ฟังไม่รู้เรื่องโว้ย ถ้าภาษาอังกฤษก็ยังพอได้นิดหน่อย ภาษาเหี้ยอะไรวะดู มึงเห็นอยู่คนเดียวเนี่ย มึงก็วนกลับไป กูยังไม่เห็นเหี้ยเลย ยิงคู่ไปหนึ่งนัดนะ ใช่เปล่าวะ ใช่ไหม ไม่ใช่เหี้ยก้อนหิน <laughs> ไหนวะ ไหน เออ ลง ลง โอเค เราใส่น้ำมันหมด ดีลูกเลย ดีลูกเลย กินยาน้ำเลย เฮ้ย มึง เฮ้ย กัปตัน อุ้ย เกือบไปแล้วไง ตัน กัปตัน จอดดีๆดิกัปตัน หาทางโล่งจอดกัปตันต้นไม้ ต้นไม้ ต้นไม้โว้ย ลงละ ไอ้เชี่ย เชี่ย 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 โอ้โห ลงกลางแจ้ง มึงลงกลางแจ้ง ไอ้เหี้ย โอเค กัปตัน ผมตามกัปตันไปแล้วกัน ไม่ว่ากัปตันจะไปที่ไหนผมก็จะอ้าว
呃，山上这这里也有一辆，
อ้าว
不知道有没有油。
อีกเหรอไปอีกเหรอถามจริง
哎，有油有油，走走走走走走走。
ให้กูขับเหรอเออไม่เอาไม่เอากัปตันขับเลยกัปตันผมไม่ชำนาญการขับเครื่องบิน <laughs> ไอ้ทำไมตัวนี้มีเครื่องบินมามาใครมาจอดทิ้งไว้ตรงนี้วะ <laughs> โอ้ยโอ้ยจานไอ้กัปตันกัปตันไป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 มันยิงจากไหนไม่รู้ไหนนี่เหรอไหนไหนไหนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไหนวะไหนวะไหนวะ
打他！
มาดิมาดิมาดิโอ้ยมันยิงไม่แม่นมันยิงไม่แม่นโอ้ยโดนโดนโดนไปนัดหนึ่งโอ้ยโดนโดนใช่ไหมวะมันเหมือนเลือดแตกอ่ะอ้าวระหว่างที่เรากำลังยิงไอ้พวกนี้เอ่อเบอร์สองก็ได้สิ้นชีวิตไปแล้ว
飞机快炸了！
อะไรฟังไม่รู้เรื่อง
算了算了算了，那我找前面来。
เฮ้ยข้างหน้ามีรถไกลไปกระสุนใกล้จะหมดแล้วกัปตันเอ่อเดี๋ยวจะจิบหายแล้วอย่าบอกนะว่าจะลงกัปตันจอดตรงนี้จริงดิเฮ้ยกัปตันกัปตันปั๊บกูลงละเชี่ยกัปตันมันทำเชี่ยอะไรเนี่ยโอ้ยโอ้โอเคไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นเชี่ยเกือบตาย
前面防区有人，
อะไรฟังไม่รู้เรื่องเฮียออกไปบ้านนี้ใช่ไหมโอเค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 เฮ้ยเหมือนจะมีตัวนะมีมีกัปตันเอาไอ้เหี้ยหลบพอดีเฮ้ยไม่โดนโอ้ย
把他房子给占了。快来快来！
มาแล้วฉันมาแล้วอ้าวกัปตัน
呃，
กัปตันน้องเหี้ยกัปตัน
啊，三个人进来，进来，楼上就两个，对，就楼上。
ใคร มา อุ้ยระเบิดใครโอ้ยกัปตันขอยาหน่อย <laughs> โอเคเฮ้ยมามาอ่ะตายนะตายนะอ้าวไอ้เหี้ยอุ้ยรอดอยู่รอดอยู่โอ้ยไอ้ตัดเอ้ย